โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไซสวิตนะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนการเขียนสคริปต์เบื้องต้นของ Roblox กันนะฮะเป็น EP ที่ 2 นั่นเอง EP แรกก็อาจจะสอนงงหน่อยเพราะตอนนั้นผมก็ไม่ได้เก่งมากด้วย คือตอนที่ผมสอนตอนนั้นเนี่ยคือผมเขียนสคริปต์ได้แค่ประมาณ 2 วันเองมั้งแล้วผมก็มาสอนเลยนะโอ้โหรีบจัดเลยโอเค เดี๋ยวเราจะมาสอนแบบตอนนี้ผมเขียนเป็นแล้วนะ คือมันก็เป็นตอนนั้นแหละแต่ว่าแบบเก่งกว่าเดิมเยอะแล้วไงประมาณนั้นโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันดับแรกนะครับสคริปต์มันจะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ มี local script มีเป็น local script นะครับผม แล้วก็ script แล้วก็ module script ซึ่งผมจะอธิบายว่า local script ก็คือ client client ก็คือเป็นทางฝั่งของเรา ไม่ใช่ทางฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับ คนที่เห็นก็คือเราคนเดียว ส่วนสคริปต์เนี่ยก็คือทางฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ก็จะมาจากทางฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ อธิบายยังไงดี อ่ะ ผมจะอธิบายว่าถ้าเซิร์ฟเวอร์เป็นยังไงอ่ะ พวก client เนี่ยก็จะเป็นไปตามนั้น client ก็คือ local script นะ อันนี้สมมุตินะครับ แต่ถ้า local script เปลี่ยนไปเนี่ย เซิร์ฟเวอร์อาจจะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ เข้าใจไหม เข้าใจเนาะ โอเค แล้วก็ module script เหมือนเป็นสคริปต์พกพานะ ที่จะไว้เรียกใช้ที่ไหนก็ได้นะ อันนี้ก็คือตามความเข้าใจของผมนะ โอเค เรามาเริ่มเขียนกันเลยดีกว่า โอเค สมมติผมจะเขียนเริ่มต้นนะครับ การใช้คำสั่งสคริปต์เราต้องเขียนว่า script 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 ก็คือตัวของเรา หรือว่าตัวสคริปต์ที่เรากำลังเขียนอยู่ อันนี้ก็คือเริ่มต้นคำสั่งและ dot dot ก็คือเป็นการไปต่อต่อไปนะครับผม parent parent เป็นคำสั่งที่เหมือนเป็นผู้ปกครอง เช่นสคริปต์อยู่ใน base plate นะครับ ผู้ปกครองของสคริปต์ก็คือ base plate เพราะฉะนั้นถ้าผมเขียน script parent ก็คือจะหมายถึงตัว base plate แต่ถ้าสคริปต์ไว้ใน texture ตัว parent ของสคริปต์ก็คือ texture นะครับ เขียน script parent ก็จะหมายถึง texture แล้วเราสามารถ dot ไปอีกทีเท่าก็ได้ parent script parent parent ก็คือ parent ของ parent ของ script ก็คือ script parent ก็คืออันนี้ dot parent ไปอีกทีก็คือ base plate อันนี้ก็คือเราจะเจาะจงถึง base plate แล้ว ประมาณนี้คือแล้วเราสามารถ dot ไปได้ dot ได้ 2 อย่าง ก็คือ property นะครับ property ที่อยู่ในสิ่งนั้นๆ ที่เราเจาะจงอยู่ กับสิ่งที่อยู่ข้างในสิ่งนั้นๆ หรือสิ่งที่อยู่ข้างล่าง สิ่งที่มีสิ่งนั้นเป็น parent เช่น ตอนนี้ script parent parent ก็คือ base plate นะครับ เราจะ dot ไปต่อก็คือ dot texture เราสามารถ dot สิ่งที่อยู่ในนี้ได้ หรือว่าสิ่งที่อยู่ใน property ของ base plate เช่น anchor เห็นไหม easy โอ้โห สคริปต์มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็คือ dot ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วเราก็พอเขียนคำสั่งหนึ่งเช่น anchor เท่ากับ เท่ากับนะครับ anchor เนี่ย ถ้ามันเป็นติ๊กถูกกับไม่ติ๊กถูกก็คือถูกกับ false นะฮะ ก็จะมีอยู่ 2 ค่าก็คือถูกกับ false ติ๊กถูกคือ true ไม่ติ๊กถูกคือ false สมมุติตอนนี้มันเป็น true อยู่ แล้วผมอยากให้มันเป็น false ผมก็เขียนว่า script parent parent anchor เท่ากับ false ก็คือพอกดเริ่มเกมเมื่อไหร่เนี่ยไอ้นี่มันจะกลายเป็น false ทันทีนะครับผม แต่มันจะยังไม่ทำงานตอนนี้ สคริปต์ทุกอันจะทำงานตอนเริ่มเกม และสมมติผมเขียน script.parent.parent.can collide เท่ากับ false นะครับ ก็คือสามารถทะลุได้นะ can collide ก็คืออันนี้นี่ อ่ะ ส่วนบางอันจะเป็นการกำหนดค่าเช่น transparency อ่ะ transparency ก็คือ เช่นตอนนี้ transparency เป็น0เนี่ย ค่ามันจะเป็น0เราก็เขียนไปได้นะครับว่า script.parent.parent.transparency เท่ากับ แล้วก็ถ้ามันไม่ใช่ true false เนี่ย เราสามารถกำหนดเป็นค่าตัวเลข ถ้าอันนี้มันเป็น0ก็คือมันเป็นค่าตัวเลข เราสามารถเขียน-1 -2 -3 -4 -5 -6 -7 -8 อะไรเงี้ย ได้นะฮะ ประมาณนี้ หรือว่าจะเท่ากับ2เท่ากับ3 24 เท่ากับ555 อะไรเงี้ย เราสามารถเขียนได้ โอเค สคริปต์เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค ต่อไปเราจะมาดูคำสั่งที่ใช้คร่าวๆเกี่ยวกับสคริปต์นะ ก็จะ advance ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค เรามาเริ่มคำสั่งแรกกันเลยดีกว่านะครับผม ผมจะสอนการใช้ loop เช่น loop มันจะมีอยู่หลายแบบ while wait do ก็คือมันจะทำไปเรื่อยๆนะครับผม ก็คือทำไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดนั่นแหละ while มีคนโทรมา while true do ก็คือเหมือน while wait do ทำไปเรื่อยๆเหมือนกัน แต่อันนี้มันไม่มี wait ก็คือมันจะทำงานไปเรื่อยๆนะฮะ ก็แค้นนั่นแหละ <laughs> คือมันจะ
กระตุกจิตกระชากใจมากเลย
มันทำแบบเนี้ยน่าไม่ใช้ while wait do นะครับผม ไม่งั้นมันจะแบบรันเร็วเกินไปจนมันค้างไปเลย โอเค ต่อไปเนี่ย ก็คือ for i เท่ากับ 1 for i นะครับผมเป็นการ loop แบบจำกัดครั้ง เช่น for i เท่ากับ1ถึง2 do ก็คือมันจะทำ2ครั้งนะครับ ตั้งแต่สิ่งที่เราเริ่ม เราจะเริ่มที่ 1 และจบที่ 2 สมมติผมจะให้มัน loop 2ครั้งก็จะเป็นอย่างนี้ สมมติผมจะให้มันทำ11 ครั้ง เอ้ย111 นะฮะ ก็คือมันจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าครบ111 ครั้งมันก็จะหยุดนะครับ for i นะฮะ ก็จะประมาณนี้ for i เท่ากับจุดเริ่มต้น แล้วก็จุดจบ do end นะฮะ โอเค ประมาณนี้ for i ไม่ยากเลย ต่อไปนะครับ ก็คือเป็นคำสั่งในสคริปต์นั่นก็คือ break break ก็คือเป็นการหยุดสคริปต์ สมมติผมเขียน while wait do ทำไปเรื่อยๆ แล้วผมเขียน break ก็คือสคริปต์นี้จะพังลง คือ loop ที่ทำมาจะหยุดนั่นแหละ อ่ะ ประมาณนี้ ต่อไปเราจะมาสอน if else นะฮะ เช่น if ก็คือถ้าแปลตรงตัวเลย if blah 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 then ก็คือถ้าสิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้น ข้างในนี้จะทำงาน เช่น ผมเขียนไปว่า if script parent parent ก็คือ base page transparency เท่ากับ1 then ก็คือถ้าไอเนี่ย transparency ของไอตัวเนี้ยนะฮะกลายเป็น1เมื่อไหร่นะ ในนี้จะทำงานทันที เช่น อ่ะ ผมลืมบอกในนี้ต้องเขียนเท่ากับเท่ากับ เท่ากับเท่ากับก็คือเหมือนประมาณว่ามันเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็คือถ้ามันเป็นอยู่แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะ if หรืออะไรเนี่ย ถ้าต้องเป็นเท่ากับเท่ากับนะครับ ก็คือถ้าค่ามันเป็นอยู่แล้ว แต่ถ้าเราจะกำหนดค่าใหม่ก็ script parent parent transparency เท่ากับ0อันนี้ก็คือกำหนดค่าใหม่ก็จะเป็นเท่ากับนะ เหมือนกำหนดว่าให้มันเท่ากับ0เท่ากับเท่ากับก็คือเหมือนมันเป็นอยู่แล้วนะครับ เหมือนใช้เช็คว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค if ก็ประมาณนี้ ต่อไป else else ก็คือนอกเหนือจากนี้ else ก็คือสมมุติถ้ามันเป็นอย่างนี้นะฮะ ถ้ามันเป็น1 then มันจะกลายเป็น0ใช่ไหม else ก็คือถ้ามันไม่ใช่1ถ้ามันเป็น2เป็น0หรือเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วเราก็สามารถกำหนดค่าด้านล่างเลยนะฮะ ก็สามารถกำหนดได้เช่น script.parent อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็คือ else ก็คือไม่ใช่1คือ if เป็น1 then ใช่ไหม if เป็น1 then ก็คือมันจะทำก็ต่อเมื่อเป็น1นะฮะ แต่ว่า else ก็คือถ้ามันไม่ใช่ตามที่กล่าวมา แล้วก็ else if else if นะครับผมในภาษา Python มันจะเรียก elif ก็คือเหมือนเป็น ก็คือสมมุติเรามีค่า1ถึง5ถ้ามันเท่ากับเท่ากับ1ถ้ามันเท่ากับเท่ากับ1มันจะกลายเป็น0แต่ถ้า script parent parent transparency เท่ากับเท่ากับ2 then ก็คือเหมือนมันมีหลายอย่างไว้กำหนดนะครับ เช่น ถ้ามันเป็น1จะเกิดนี้ ถ้ามันเป็น2จะเป็นอย่างนี้ ถ้ามันเป็น3นี่ elif เราจะใส่กี่ครั้งก็ได้ ถ้ามันเป็น3อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆได้นะฮะ อันนี้ก็คือคำสั่งของ if else นะฮะ ก็หมดกันแค่นี้แล้วกันนะครับ ที่เราจะสอนในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะฮะสำหรับคลิปหน้าใครอยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีฮะ